สดชื่นชื่นบานกับดอกบานชื่นฮะยามเช้า โอ้โห หลากหลายสีสันสวยงามมากๆฮะ มีทั้งเม็ดดอกธรรมดาและก็ดอกซ้อน หลากหลายสีเลย สีบานเย็นสีชมพู สีส้มนะ สีแดงฮะ สวยงามมากๆเลย ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดียามเช้าครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ ถือว่าอยู่ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ของเรา ปีนี้อาจจะไม่คึกคักกันนะแต่ว่า หลายๆคนก็ต้องกลับบ้านนะ เพื่อกลับไป หรือว่า ไปสวัสดีปีใหม่ไปเยี่ยมเยียนญาติพี่น้องนะหรือว่าไปรวมญาติกัน นี่แหละประเพณีดีๆของเรานะ แม้ว่าเศรษฐกิจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าพวกเราก็ ยัง รัก ครอบครัวยังรัก บรรพบุรุษกลับไปเยี่ยมเยียนกัน นะ สำหรับน้าเล็กก็ คงไม่ได้ไปนะ ต้องแบ่งปันให้คนอื่นเขาไปกันบ้าง นะปีใหม่เราก็ไปมาแล้วนะ สงกรานต์เราก็อยู่เฝ้าบ้าง อยู่กับธรรมชาติที่นี่ก็มีความสุขเหมือนกัน คือช่วงนี้ แม้เราจะไม่ได้ไปแต่ว่าการสื่อสารของเราเราก็สามารถที่จะ ทักทาย ไหว้นะ คุยกันผ่านทางโทรศัพท์ทางโซเชียลได้ นี่แหละความก้าวหน้าของ เทคโนโลยีทุกวันเนี่ย นานๆทีปีหนึ่งได้กลับไปเยี่ยมบ้านเนี่ย ก็อยากจะให้ทุกคน ดูแลตัวเองกันด้วยนะ ดูแลเรื่องของการ กินการดื่มนะ ก็ ใช้สติกัน เยอะๆหน่อยนะ อย่าเมาไม้จน หลงลืมสตินะ ขับรถขับราก็ระวังกันนิดหนึ่ง อย่าให้เกิดการสูญเสีย ไหนๆก็เป็นช่วงแห่งความแฮปปี้ดีใจก็ อย่าไป ให้เกิดงานที่มัน ไม่ดีเลยนะ ดื่มกาแฟกันนะ วันนี้นะเล็กก็จะมาแบ่งปันเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะเพื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ติดตามน้าเล็กมานะติดตามชมตลอด มาชมธรรมชาติด้วยและยังได้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆด้วยนะอาจจะไม่เยอะแยะมากมายแต่ว่าก็ถือว่า ก็พอได้นะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของว่า เราได้อะไรจากการทำ YouTube นะ หลายๆคนอาจจะ มองเป็นเรื่องตลกมองเป็นเรื่องขบขันไปบางคนก็บอกว่าไร้สาระนะ ก็แล้วแต่มุมมองเพราะว่า คนที่ทำเขาก็จะเห็นแต่คนที่ไม่ทำก็จะไม่เห็น นะ นั่นแหละก็จะมาบอกว่าสิ่งที่ได้ก็คือ เรื่องแรกคือ เราเก่งขึ้นพัฒนาขึ้น สามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะจากคนที่ไม่กล้ากลายเป็นคนกล้าจากคนที่ พูดไม่เก่งกลายเป็นคนพูดเก่ง นะจากคนที่ คิดไม่เก่งกลายเป็นคนคิดเก่ง การ create ในการทำ YouTube ก็เก่งพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนี่แหละสิ่งที่เราได้ ความรู้เราก็ต้องได้เพราะว่าการที่เราจะ มาทำ YouTube เราก็ต้องไปเสาะหาความรู้นะไม่ว่าจะเป็นจาก ช่อง YouTube อื่นๆจากพอดแคสต์จากหนังสือจากทีวี นี่แหละสิ่งที่มันได้มาโดยที่บางทีเราไม่รู้ตัวเลย ได้ทักษะของการคุยทักษะของการพูดทักษะของการสื่อสาร ทักษะของการแสดงทักษะของการ คุยกับกล้องคุยกับคน มันได้มาเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้น บางคนจะถามว่าเอ๊ะมันได้อะไร บางคนบอกว่าไม่เห็นจะได้เงินได้ทอง คือถ้าเราทำแล้ว ยังไม่ถึง ช่วงที่จะได้เงินมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ แต่ให้เรามองว่าสิ่งที่เราได้นะเราได้มาเยอะแยะเลย พยายามคิดบวกเข้าไว้ฮะ ถ้าเราทำไปเรื่อยๆทำทุกวันทุกวันนะ ลงคลิปเรื่อยๆทุกวัน สิ่งที่เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของเราเนี่ยมันเยอะ รู้จักความคิดเร็วขึ้นพัฒนาเร็วขึ้นนะในการที่มองอะไรก็จะเป็นคลิปไปหมดนะ เหมือนน้าเล็กเนี่ยมองเห็นอะไรมันก็จะเป็นคลิปไปหมดเลย ไม่ใช่ว่าถ่ายแบบสเปะสปะนะแต่ว่าถ่ายไป เราต้องมีอะไรที่จะแบ่งปันนะ ต้องมีอะไรที่จะให้สำหรับคนที่เข้ามาดู อย่างน้อยนะ คนที่ไม่ฟังอะไรก็ได้เห็นละดอกไม้ สวยๆธรรมชาติสวยๆ แต่ถ้าใครฟังก็จะได้ ข้อคิดแง่คิดได้ความรู้ได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้น นะ นี่แหละคือสิ่งที่ ได้ เห็นเห็นเลยนะ ต่อไปก็คือได้เรื่องของเพื่อนฝูงที่อยู่ใน YouTube นะ เพื่อนใหม่ เพื่อน ที่เราไม่ได้เห็นหน้าไม่ได้เห็นตากันเลยนะหรือว่าเห็นกันแค่ทาง YouTube เราก็ได้เพื่อนนะ ได้คุยกันสนุกสนานได้เรียนรู้กันนะ เพราะว่าบางทีการทำ YouTube เนี่ย <coughs> มันจะเสแสร้งกันไม่ได้นะ ส่วนใหญ่มันก็จะออกมาจากเรื่องของ ความเป็นตัวตนของตัวเองนะ ผ่านทาง YouTube เพราะคนเราจะเสแสร้งกันตลอดเป็นไปไม่ได้นะ เสแสร้งมา เป็นปีเป็นสี่ห้าปีหกปีอย่างเงี้ยมันก็เสแสร้งกันไม่ได้ บางทีอาจจะเสแสร้งก็จริง จนกลายเป็นนิสัยจนกลายเป็นสิ่งที่ดีไปเลยนี่แหละฮะ บางที <laughs> การทำอย่างนี้มันก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะ เนี่ยได้เพื่อนได้ฝูงได้ มีสังคมใหม่ๆเนี่ย สิ่งที่เราได้ ต่อไป ก็คือสิ่งที่ได้ก็คือความเป็นตัวตนของตัวเองใน YouTube หรือว่าในโลกของโซเชียล หรือว่าเราอาจจะเรียกว่าแบรนด์ของตัวเอง นะ ทั่วประเทศรู้จัก นะคนในโลกออนไลน์รู้จัก เนี่ย แบรนด์ของตัวเองเหมือนกับน้าเล็กเนี่ย ทุกคนรู้จักในนามของน้าเล็ก ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่น้าเล็กจะเอาแบรนด์ของน้าเล็กไปใช้ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายหรือว่าการทำรีสอร์ททำ กิจการอะไร ในแบรนด์ของน้าเล็กเนี่ย มันได้เลย นะ คนเขาเชื่อถือเราแล้วเขาก็จะเชื่อถือต่อไปนะไปทำอะไรมันก็ เป็นแบรนด์ติดตัวไป เนี่ย หลายคนกลัวเหลือเกินกลัวคนอื่นจะรู้จักกลัวคน ถ้าเรากลัวคนอื่นจะรู้จักเราก็ไม่ต้องทำนะดูเขาอย่างเดียวก็พอนะ และสิ่งที่ได้อีกก็คือเรื่องของอาชีพนะอาชีพที่ตามมา ก็คือ เป็นอาชีพใหม่ที่หลายคนเอ๊ะมันเป็นอาชีพได้เหรอก็คืออาชีพยูทูบเบอร์ บางคนแค่ไปถ่ายคนกินคน ทำอาหารเนี่ยหรือว่าไปเดิน ไปแนะนำร้านค้าต่างๆร้านอาหาร รายได้เดือนเป็นหมื่นเป็นแสน เห็นไหม บางคนกินโชว์ก็รายได้เดือน ละหลายหมื่น นี่แหละนะโลกโซเชียลเราอย่าไปนึกถึงว่า เราจะต้องลงแรงทำไร่ทำนาถึงจะมีกินไม่ใช่ ยุคใหม่เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว เพราะฉะนั้น ก็เหมือนในข่าวโซเชียลที่ แม่กับลูกที่ทะเลาะกัน แม่ ให้ลูกมาทำงานแต่ลูกไม่ทำงานลูกบอกว่ามีงานของเขาก็คือ เรื่องของ การแคสเกม นะ แม่ก็ไม่เข้าใจก็ทะเลาะกันไป แต่ถ้า แม่เข้าใจแล้วลูกเข้าใจก็คือว่ารู้จักหน้าที่ของตัวเองถึงเวลาแคสเกมก็แคสเกมถึงเวลาช่วยงานบ้านช่วยอะไรก็ก็ต้องช่วยนั่นแหละมันก็ต้องรู้จักแบ่ง แต่บางที ลูกก็ แรงเกินไปแม่ก็แรงเกินไป นะ ลูกก็เน้นแต่เล่นเกมไม่ได้สนใจเรื่องของ การทำงานบ้านอะไรเลย มีมิติเดียวนะคือคนเรามันต้องมีหลายมิตินะต้องมีในผ่อนคลายบ้างช่วยงานทำการ ช่วยงานที่บ้านบ้างอะไรเงี้ยทำงานของตัวเองบ้าง อย่าเอาเงินเป็นตัวตั้งนะถ้าเอาเงินเป็นตัวตั้งก็จะ ทำให้หลายคนต้องเสียใจนะ เมื่อมีการ เป็นอาชีพแล้วต่อไปก็คือเรื่องของ มันมีรายได้เข้ามานะ รายได้ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการ รายได้จาก YouTube นะหรือว่า รายได้จาก การขายของออนไลน์ นะมันก็มีนะหรือบางคนเป็นรายได้จากการรีวิวสินค้าให้ เนี่ย มันสิ่งที่ได้มันเยอะแยะเลยนะ เพราะฉะนั้นใครบอกว่าทำ YouTube แล้วไม่ได้อะไรเนี่ย คือเขาไม่ได้ลงมือทำเขาถึงไม่รู้นะถ้าเขาลงมือทำแล้วเขาจะรู้นะ แล้วอีก สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือว่า สิ่งที่เราทำลงไปก็คือ การลง YouTube แล้วมันจะเป็นการเก็บข้อมูลนะ เราจะได้ข้อมูลดีๆเก็บไว้นะ ปีนี้เป็นยังไงปี สิบปีข้างหน้า มันก็จะย้อนกลับมาดูอ๋อภาพเป็นอย่างนี้เองเป็นภาพประวัติศาสตร์ บางคนถ่ายวันนี้สิบปีข้างหน้าไม่อยู่เพื่อนก็ยังจำหน้าจำตามา เออ ระลึกถึงกันในภาพที่ตอนยังมีชีวิตอยู่ นี่แหละสิ่งดีๆนะ มันมีเรื่องราวอีกหลายเรื่องราวที่สิ่งดีๆที่ได้จากการทำ YouTube นะ แต่วันนี้นะเล็กก็มาเล่าให้ฟังประมาณนี้นะเดี๋ยวจะเบื่อกันก่อน ครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็เป็นเรื่องราวดีๆจากน้าเล็ก เก็บมาฝากกันครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กคลิปใน Channel สวัสดีครับ